สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงานดีค่ะ อาจจะได้งานพิเศษ งานเสริม ยิ่งถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับพวกงานฝีมือ งานประดิษฐ์ งานพวกนี้ยิ่งทำยิ่งได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้ามีปัญหาในเรื่องของงาน แนะนำให้เข้าหาผู้ใหญ่ เขาจะสามารถช่วยเหลือเราได้ สถานการณ์เรื่องงาน อาจจะมีผู้ใหญ่มอบหมายงานพิเศษให้ที่ไม่ใช่งานของเรา และงานที่ให้ทำอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ แต่ขอให้คุณทำทำไปก่อนเถอะค่ะ เพราะมันจะส่งผลดีกับตัวคุณในอนาคต การเงินดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะติดขัดเรื่องเงินเรื่องไหน มันจะมีทางออกให้กับคุณ คนที่ทำธุรกิจค้าขาย แนะนำนะคะ ให้ออกหาลูกค้าข้างนอกเยอะๆนะคะ เงินทองจะไหลมาเทมา แต่ถ้าคุณนั่งอยู่บ้านหรือนั่งอยู่ออฟฟิศ เงินทองไม่มาแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่เป็นนักลงทุน เก็งกำไร ซื้อขายหุ้น ซื้อขายทองคำ แบบซื้อมาขายไป มีทั้งเงินเข้าและเงินหมุนเวียน ช่วงนี้เหมาะมากเลยค่ะกับการซื้อขายเก็งกำไรค่ะ ความรักคนมีคู่ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างดีค่ะ มีการเอาอกเอาใจ ดูแลใส่ใจกันดี มีการมองหาสิ่งต่างๆ อาจจะเป็นสิ่งของ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนรัก เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสจะได้พบเจอคนที่ถูกตาต้องใจ อารมณ์เหมือนกับว่ารักแรกพบ เห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกปิ๊งขึ้นมาทันที ก็ลองหาช่องทางเพื่อเข้าหาเขา ทำความรู้จักกับเขาคนนั้นให้มากขึ้น แล้วบอกได้เลยนะคะว่า ความรักครั้งนี้มีโอกาสที่จะสมหวังสูงมากๆค่ะ เรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ระวังอาการปวดหลังปวดเข่า อาการออฟฟิศซินโดรมนะคะ และโรคต่างๆที่มาจากการทำงาน เรื่องโชคลาภอาจจะยังไม่มีเท่าไหร่นักนะคะ อาจจะต้องรอไปอีกสักพักหนึ่ง หรือถ้าจะมีโชคจริงๆ ก็อาจจะเป็นโชคที่มาจากการเดินทาง ลองเล่นเลขตั๋ว หรือเลขยานพาหนะดูนะคะ